สวัสดีค่ะทุกคนอากาศหนาวตอนนี้-2 องศา ป้าแป๋วกับซาโนซังว่าจะไปตลาดปลากันค่ะเราไม่ได้ไปดูตลาดปลากันนานแล้วโอ้ยพูดลิ้นก็แข็ง <laughs> ปากแข็ง เราไม่ได้ไปดูอาหารทะเลไปตลาดปลากันนานแล้ววันนี้ก็เลยจะไปตลาดปลากันค่ะไปหาอะไรมากินกัน อากาศมันหนาวค่ะไปค่ะ ถึงแล้วค่ะร้านตลาดปลาร้านปลา ร้านปลาสด ดูกัน อสุจินะคะปลาโบรา ชิราโกะก็คืออสุจิปลา อันนี้แพ็คหนึ่งนะคะเขาขายอยู่ 3,000 เยนนะคะ แพ็คหนึ่ง ป้าแป๋วต้องการสิ่งนี้ หลายอย่างที่เราต้องการนะคะ กระดอง กั้งก็มีนะคะ นี่ปลาซาบะตัวใหญ่ โฮตาเตะ โฮตาเตะ500 เยน ตัวใหญ่ๆเลย กิโลละ 9,800 เยน
あそこなんだっけ。
นี่ค่ะอสุจิปลานะคะป้าแป๋วก็ซื้อมา2อย่างอันนี้เป็นอสุจิปลาคอสนะคะซึ่งป้าแป๋วก็เคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะคะ อันนี้เป็นอสุจิปลากระบอกนะคะ นี่ค่ะเป็นอสุจิของปลากระบอกนะคะหรือว่าปลาโบรานะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างนะคะ จะมาล้างด้วยเกลือนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างค่ะเป็นอสุจิปลาคอสเราก็จะมาล้างเกลือเหมือนกันค่ะ ใส่เกลือสักประมาณแค่นี้นะคะใส่น้ำเข้าไปนะคะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะแช่ไว้ประมาณ10นาทีนะคะ เอาเกลือล้างทำความสะอาด
จากที่เราแช่น้ำเกลือแล้วนะคะเราก็จะเอามาล้างค่ะ
เห็นไหมคะน้ำขุ่นๆนี่ก็คือน้ำที่น้ำคาวของเขานะคะ ก็ล้างไปสักประมาณ 3-4 น้ำนะคะ เราล้างไปจนท่ออสุจิปลาคอสของเราก็สะอาดเห็นไหมคะนี่ สะอาดน่ากิน อสุจิปลากระบอกนะคะเราก็เอามาล้างนะคะประมาณ 3-4 น้ำเหมือนกันนะคะล้างให้สะอาดค่ะ นะคะเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งว่า จะมีเลือดแดงๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ย เราก็ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะโดยการก็ตัดทิ้งไปค่ะนี่ เห็นไหมคะเนี่ย นี่อย่างนี้ นี่นะคะ เราก็ตัด นี่ตัดทิ้งไปนะจากนั้นนะคะเราก็จะตัดเป็นคำอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ คำพอกิน อสุจิปลากระบอกที่เราล้างแล้วนะคะเขาก็จะมีนี่เห็นไหมคะ จะมีเป็น ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะมาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะไม่ได้กินเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะหนังยืดๆนี่
เลือดอยู่ข้างในนี่นะคะ มันก็จะทำให้คาวนะคะ เราใช้ไม้จิ้มฟันนี่นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ที่เราจะมาปรุงก็มีใบโอบะ หัวไชเท้า พริกแห้ง มะนาวนะคะ แล้วก็ยูสึ เกลือสาเกนะคะ อันนี้เป็นสาเกสำหรับดื่มนะคะ ไม่ใช่สาเกสำหรับทำอาหารนะคะ เราจะอาศัยเอารสชาติความหอมของสาเกค่ะ สาหร่ายโคมบุ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่เกลือขนาดนี้ค่ะ ปลากระบอกนะคะ ลงไปลวกเลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เราลวกนี่คือเราล้างความคาวนะคะ อสุจิปลากระบอกนี่นะคะ ความคาวของเขานี่จะมีเยอะกว่าปลาคอสนะคะ ขั้นตอนการทำมันก็เลยจะยากกว่า ลวกนะคะ สักประมาณ2นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะสำหรับอสุจิปลากระบอกนะคะ เราต้มให้เดือดนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟค่ะ เอาอสุจิปลากระบอกลงไปนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะคะ อสุจิปลาคอสนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ใส่สาหร่ายคมบุ สาเก กลิ่นของสาเกนี้นะคะ จะมีรสชาติแบบหอมกลมกล่อมอร่อยนะคะ อันนี้เป็นสาเกสำหรับดื่มนะคะ ใส่เกลือประมาณนี้ค่ะ เหมือนกันนะคะ เราก็ต้มไปให้เดือด น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็หรี่ไฟให้อ่อนสุดเลยค่ะ อสุจิปลาคอสลงไปเลยค่ะ กินเป็นแบบซาชิมิ จากนั้นนะคะเราก็ปิดไฟเลยค่ะ เราจะแช่ไว้ประมาณ3นาทีนะคะ ตักขึ้นมาน็อกน้ำแข็ง นี่เห็นไหมคะ น่าอร่อยไหม เขาจะไม่สุกมากนะคะ จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ โดยการวิธีทำของเรานะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ นี่เห็นไหม น่าอร่อยไหม นี่ การทำอาหารนะคะ มันต้องใส่ใจนะคะ ท่ออสุจิปลาคอสของเรานะคะ เราก็จะมาหั่นค่ะ สะอาดหมดจดนะคะ ข้างในที่มีเลือดแดงๆนะคะ ก็จะไม่มีเห็นไหมคะ นี่คือสาหร่ายคมบุนะคะ เราจะย่างบนสาหร่ายคมบุค่ะ พอเราย่างไปสักพักนะคะ เราก็มาทาโชยุนะคะ แต่โชยุ กลิ่นหอมของสาหร่ายคมบุแบบหอมมากเลย ค่ะ ย่างเสร็จแล้ว น่าอร่อยไหม เราก็จะโรยด้วยพริกญี่ปุ่นหน่อยนะคะ ชิจิมินะคะ ยูสึนะคะป้าแป๋วก็จะฝนใส่ด้วยกันไปเลยนะคะ ตอนป้าแป๋วฝนคือไม่ได้เปิดกล้องก็ขอโทษด้วยจ้ะ ค่ะ เรามากินกันอิตาลากิมาส โอ้ยญี่ปุ่นตอนนี้นะคะ คือหนาวมาก หนาวจนป้าแป๋วปวดหัว-3 -4 พยากรณ์อากาศบอกพรุ่งนี้หิมะจะตกนะคะ ที่บ้านป้าแป๋วค่ะ มองเห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้ก็ครึ้มทั้งวันเลยค่ะ นี่ป้าแป๋วทำคลิปนะคะ ประมาณบ่าย4 โมงเย็นนะคะ โอ้โห ครึ้มมากเลย การทำอาหารนี่นะคะ บางคนก็บอกว่าป้าแป๋วทำอาหารแบบยุ่งยากมาก หนูเห็นป้าแป๋วทำอาหารแล้วหนูไปซื้อกินดีกว่า <laughs> ก็แล้วแต่คนคิดนะคะ การทำอาหารเราก็จะต้องมีวัฒนธรรมในการทำนะคะ เราทำช้าๆ ทำใจเย็นๆ เราก็จะได้กินอาหารที่ถูกต้องตามสุขลักษณะ แล้วก็จะได้กินอาหารที่อร่อยด้วยค่ะ การทำอาหารนะคะ ไม่ต้องไปใจร้อนค่ะ ใจเย็นๆ ทำยังไงถึงจะให้อร่อย
บีบมะนาวหน่อยนะคะ ก่อนเราจะกินนี่สาหร่ายคมบุนี่คือหอมนะคะ ตอนเราย่างเนี่ยเห็นไหมคะ
รสชาตินะคะ จะหอมของสาเกจะหอมของสาหร่ายคมบุที่เราย่างนะคะ แล้วก็มีรสชาตินุ่มๆ เหมือนแบบครีมมี่ค่ะ เขาจะครีมมี่มากแบบ อร่อย ทำให้ถูกวิธีนะคะ ใจเย็นๆการทำอาหารเราจะได้กินอาหารที่อร่อยค่ะ นะคะป้าแป๋วขอบอกเลย โออิชิ
มากินปลาคอสกันค่ะ หัวไชเท้าฝนกับพริกนะคะ กับซอสพงสึ นี่
มาค่ะ มากินกับป้าแป๋วอ้าม โอ้ยชิป้าแป๋วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยค่ะ เราจะมาชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ นี่ แบบไหนจะเด็ดกว่ากัน
ครีมมี่ อร่อยมาก อร่อยค่ะ หอมสาหร่ายคอมบุ โอชิ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็ได้รสชาติอีกอย่าง อร่อยค่ะ โอชิ กินไปเยอะเลยค่ะ อสุจิปลากระบอก อสุจิปลาคอสนะคะ ถ้าป้าแป๋วท้องนะคะ คนที่ขอมานะคะ <laughs> ขอให้ป้าแป๋วทำคลิปนี้มานะคะ มาช่วยป้าแป๋วรับผิดชอบด้วยนะคะ คงจะหลายตัวอยู่นะ <laughs> มาช่วยกันรับผิดชอบนะคะ ถ้าป้าแป๋วท้อง เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะ สวัสดีค่ะ